สวัสดีมนุษย์โลก มนุษย์ต่างดาวด้วยแหละ เห็นนะ เห็นนะ แอบอยู่อ่ะ เห็นนะ <laughs> อ่ะ วันนี้ ครับมาเรียนรู้สถานการณ์กัน ผมจะเปิดไพ่ของคนเกิดวันพุธ ครับ เกิดวันพุธ ประจำวันที่ 17 ถึง 22 23 นับครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ มาดูกันครับ คนที่เกิดวันพุธนะครับ โอ้ แม่จ๋า แปดดาบนี่คือ อยู่ในช่วงเหมือนชีวิตมันตันอ่ะ มัน มองรอบตัวแล้ว เจอแต่ความมืดมน ทำให้จิตหม่นหมอง หม่นหมองก็ ท้อแท้ ท้อแท้ก็สิ้นหวัง สิ้นหวัง กำลังใจก็ไม่มี พูดซะเยอะแยะ มันเป็นแปดดาบอะครับ ถ้าเป็นดาบสถานการณ์ว่าในช่วงจังหวะชีวิตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ทีนี้ดูความหมาย แปดดาบบางทีก็ทำตัวมืดแปดด้านไปเองครับ ไม่มีใครบังคับนะครับ ไม่ยอมที่จะปล่อยปัญหา จะเก็บทุกเรื่องไว้ นะครับ ถ้าตีความมักง่ายเลยก็เนี่ยปัญหาเรื่องเงิน กับครอบครัวนะครับ เนี่ยสี่ไม้เท้าก็ไพ่ครอบครัวอีกอะ The Wheel of Fortune สี่ถ้วย The Star แล้วก็ The Hermit นะครับ ไพ่ใบใหญ่ก็ 1 2 3 นี่ครับ ดูรวมๆก่อนนะครับ ดูรวมๆ มันขึ้นมา8ดาบเป็นตัวแรกนะครับ สถานการณ์นะ มันจะดีมันจะแย่ มันคือขึ้นกับตัวเราครับ เพราะว่า ตำแหน่งแรกคือตัวเรานะครับ ตัวส่งผลหรือตัวช่วยนะครับ เหรียญนะครับ มีทั้งเหรียญ มีทั้งเงิน มีทั้งสด มีเงินสด มีอะไรทุกจุดบ้านที่ดงที่ดินอะไรมีพร้อมอยู่ข้างตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาเรื่องการเงินคงไม่น่าจะใช่ เรื่องการงานเหรอ เรื่องการงานก็งานสี่ไม้เท้างานมันก็มั่นคงเนี่ยหกไม้เท้า ความสำเร็จ หรือความหวังที่เราจะไปถึงนะ มันแค่ถึงช้ามันถึงแน่แต่มันถึงช้า อย่าเพิ่งถอดใจสิครับ นะครับ ชะตากรรมกงล้อกงเกวียนกงล้อแห่งโชคลาภ กงกรรมกงเกวียนนะครับอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินชะตากรรมใช่ตัวนี้ใช่หมดอยู่ข้างตัวเรานะครับ เกิดจากการเนี่ยแปดดาบเป็นตัวแรกเดอะฮามิเป็นตัวสรุปสุดท้ายเนี่ย ทิศทางมันแนวโน้มไปทางเดียวกันนั่นคือคุณเป็นคนเก็บปัญหาเก็บความทุกข์เก็บความเครียดไว้เยอะ นะครับโดยไม่คิดจะหาทางออก นะครับ แถมยังมีความโลเลไม่แน่ใจในบางสิ่งบางอย่างที่จะทำนะครับ มองจากภายนอกที่ผมบอกนะครับมองจากภายนอกคนคนนี้ หมายถึงว่าสมมติว่าคุณเกิดวันพุธเนี่ย คนที่มองเข้ามาหาคุณเนี่ย คุณไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับมีทั้งบ้านมีทั้งที่ดินมีรถมีสรรพสิ่งมี ครอบครัวที่อบอุ่นเป็นธรรมชาติอีกต่างหาก นะครับ ความรักก็ยังดีเนี่ยเฉลิมฉลองกันอยู่ครับ แต่ ที่ไม่รู้คือลึกๆข้างในคนคนนี้คิดอะไรนะครับ คิดอะไรคือจริงๆเขาอยากปล่อยหมดแต่ทุกอย่าง แต่ด้วยนิสัยของความคนช่างคิดนะครับช่างคิดแล้วก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยช่างพูดมันก็เลยเก็บปัญหาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อวิเคราะห์ดูแล้วน่าจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ จิตด้วย <laughs> เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายอ่ะมันคือเรื่องของ โรคจิตเวชนะครับโรคจิตเวชนะ อันนี้คือภาพรวมๆนะครับตอนนี้มาดูเรื่องการงานนะครับ6ไม้เท้า4ไม้เท้าการงานไม่มีปัญหาครับมั่นคงดีนะครับกำลังไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาเรื่องของการเงินมี10เหรียญนะครับ10เหรียญก็ มันไม่ได้หมายถึงว่า คุณรวย หรือว่ามั่งคั่ง นะครับ ถ้ารวยแล้วมั่งคั่ง ยังจะมาเครียดอย่างนี้ก็ไม่ต้องรวยเอาเงินไปเททิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำโขง10เหรียญการเงินมันฐานแน่นครับการเงินมันฐานแน่นนะครับหมายถึงว่าตัวเองไม่มีครอบครัวครอบครัวหมายถึงพ่อแม่เราก็ได้ ครอบครัวหมายถึง คู่รักนะครับหรือว่าชีวิตครอบครัวของเรากับ แฟนเราไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ การเงินไม่ได้ย่ำแย่นะครับ ต่อมาเรื่องของความรัก 4ถ้วย3ถ้วยเด็กถือถ้วย นั่นแหละน่าจะเป็นปัญหาเรื่องความรักนะครับ มันโน้มเอียงไปทางด้านนั้นรองลงมาจากสุขภาพนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดเพราะผมก็พูดเสมอครับ ว่าทุกอย่างมันมีสองด้านและ อยากจะได้มาก็ต้องเสียไปนะครับมันคือการแลกเปลี่ยนนะครับทุกอย่างมันไม่ได้ครบนะครับพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ส่งใครให้มามีหน้าที่ครบพร้อมสมบูรณ์แบบนะครับต้องมีข้อเสียนะครับ ข้อเสียเขาอาจจะเรื่องของกำลังใจกำลังใจจากความรัก กำลังใจจากคู่ชีวิตกำลังใจจากครอบครัวกำลังใจจากเพื่อนร่วมงานใช่หมดนะครับอ่อนไหวทางอารมณ์มากคนคนนี้นะครับมันช่วงที่คุณอ่อนไหวเรื่องอารมณ์เยอะที่สุดนะครับ หมายถึงในช่วง7วันของคุณเนี่ยคุณที่เกิดวันพุธเนี่ย ถ้าคุณเปิดใจเปิด สมองคุยกับตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็ประกาศ จุดยืน ให้ครูรับรู้ ไปเลย เรื่องมีอะไรในใจก็พูดเก็บเอาไว้น้ำลายก็บูดพูดให้ครูได้รู้จุดยืนไปเลยนะ ต่อมาเรื่องสุขภาพแม่งชัดเจนนะครับสายตาไมเกรนความดันนะครับโรค อัมพฤกษ์อัมพาตลมชงลมชักเนี่ยใช่หมดนะครับเรื่องเสื่อมสมรรถภาพเสื่อมทุกอย่างสมอง ขาเข่าอะไรเนี่ยจิตเจิดหูเหอเสื่อม <laughs> เสื่อมหมดไปฤาษีเนี่ย นะครับถ้าเราดูโดยภาพรวมนะครับมันเหมือน เนี่ย เราจะเห็นอยู่ตัวเดียวนี้แหละเราจะรู้สึกได้ถึง เห็นไหมครับ คุณจะรู้สึกได้เลยว่า เนี่ยภาพมันสบายตานะครับดูแล้วมันสบายตาไม่สบายตาหลบอีกบ้านหนึ่งก็ได้เนี่ยครับภาพมันสบายตานั้นอันนี้คือปัจจัยภายนอกนะครับสองตัวที่ผมปิดไปคือจัดปัจจัยภายในนั่นคือความคิดของคุณนะครับทัศนคติ นะครับมุมมองนะครับ วิธีคิดใช่หมดนะครับที่คุณจะมองโลกนี้ สังคมเนี้ย ประเทศเนี้ย หรือรอบตัวคุณเนี่ยครอบครัวคุณเนี่ยธุรกิจการงานที่คุณทำเนี่ยมันแย่หรือมันดีมันก็อยู่ในที่มุมมองเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าสิ่งที่รายล้อมรอบตัวเรานะครับมันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายอะไรนะครับบางทีเนี่ยเด็กถือถ้วยเนี่ยเด็กถือถ้วยเนี่ย นะครับบางทีก็คนเงียบๆมากๆเนี่ยไม่ได้พูดอะไรแต่ไม่ได้แปลว่าเขาโง่นะครับแปลว่าไม่ใช่แปลว่าเขา เป็นใบ้หรือพูดไม่เป็น แต่เป็นเพราะว่าบางทีเขาใช้จินตนาการของเขาอยู่เขากำลัง นึกถึงจินตนาการของเขากับปัญหาที่เจอเขาจะทำยังไงนะครับไพ่กงล้อมันคือโชคชะตามันกำหนดมาให้เจอครับเนี่ยครับวงล้อมันมีหมุนขึ้นและหมุนลงถูกไหมครับเมื่อตอนนี้มันกำลังจะหมุนขึ้นนะครับ มันก็ต้องลงให้สุดก่อนนะครับ ลงสุดขนาดไหนสุดขนาดที่ ถีบ <laughs> ลงให้มันลงไปลึกที่สุดเวลาดีดขึ้นมามันจะได้ดีดได้แรงที่สุดนะครับ ก็ปัญหาคือตัวเรานะครับ ได้ยินใช่ไหมครับว่า ไม่ว่าเราจะมีคู่หรือมีครอบครัวหรือมีเพื่อนนะครับ เป็นสังคมร่วมกันต้องมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะครับมันต้องคู่มันต้องอะไรครับ มันต้องร่วมทุกข์และร่วมสุขครับไม่ใช่จะร่วมแต่สุขเดียว เมื่อคุณมีความทุกข์คุณต้องปลดปล่อยคุณคุยกับตัวเองมันไม่ได้คำตอบ ที่ชัดเจนคุณก็ต้องคุยกับคนรอบข้างนะครับเขาไม่ได้ อาจจะไม่ได้คิดอะไรมากเหมือนคุณแต่คุณเป็นคนอาจจะคิดมากไม่อยากจะพูดไม่อยากจะบอกให้ใครเขารู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ไปตามที่เราเป็นด้วยไปคิดแทนเขาทำไมครับคิดแทนตัวเองให้ได้ก่อนครับดูดิ มืดมนไปหมดแล้ว ครับนี่คือดูภาพรวมคนที่เกิดวันพุธนะครับตั้งแต่วันที่17นะครับจนถึงวันที่23นะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาถึงณเวลานี้นะ นาทีนี้นะครับขอให้ทุกท่านสมหวังในทุกประการนะครับ อย่าได้เก็บ ปัญหาอะไรไว้นานอะไรที่มันเน่าๆเขี่ยมันทิ้งไปมากกระโดดถีบมันออกไปจากตัวเราบ้างออกไปจากสมองออกไปจากจิตเราบ้างครับแล้วคุณจะพบทางที่แจ่มใส รักตัวเองให้มากๆรักตัวเองให้เป็นนะครับเราจะผ่านได้ทุกเรื่องนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ เฮ้ย ไม่ได้อ้อนครับ ไม่กดก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแต่ผมจะจำไว้ <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้านี้สวัสดีครับ